สบายดี
สบายดี
สบายดีและสวัสดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้ก็เป็นมื้อจบมื้องามเนาะแม่เนาะเฮากะสิมา
เออ มื้องามยามดีมื้อนี้
อ่าเอามักไม้มาแต่งเฮ็ดมักไม้เกาอย่างไปฮับโซกฮับไซเนาะพี่น้อง ก็คือมื้อนี้กะคุณแม่ฝั่งไทย ซึ่งเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเพิ่นก็ได้ฝากเครื่องมาให้เฮากล่องหนึ่งพี่น้องกล่องมากใหญ่เนาะแม่เนาะหนักเติบได้กล่องนี้ค่ะเบิ่งเด้อจักกิโลอืมสิบสองกิโลพี่น้อง
อืม อืม อืมหนักเติบ
วากใหญ่ๆ
อืม
อ่ามื้อนี้กะน้องโตเกียวกะสิให้แม่เป็นคนเปิดเนาะส่วนน้องโตเกียวกะสิมาเตรียมมักไม้เก้าอย่างพี่น้องนี่เฮ็ดเป็นสองขันเนาะเพราะว่าน้องโตเกียวขันหนึ่งฮับโซกแม่ขันหนึ่งเนาะมาแม่เตรียมลงมือเปิดเลย ให้แม่ว่าเป็นคนเปิดวันนี้
อืม
<laughs> ตื่นเต้นเนาะแม่เนาะ
เออ
เพราะว่าอันทางคุณแม่เพิ่นบอกประสงค์ออกนามพี่น้องเฮาก็เลยแบบว่าลุ้นนะนะเพิ่นบ่ได้บอกว่ามันทางในมันเป็นหยังเนาะ
โตเกียวจนบ่ฮู้ได้นี่ได้
บ่ฮู้ว่าทางในมีหยังแน่เนาะลุ้นขนาดเลยค่อยๆแม่
<laughs>
<laughs> แม่ใจฮ้อนบ่จักนี่ฮะอ่าเปิดเลยแม่ อีกข้างหนึ่งโอ้อีหยังเนาะป้าเต็มกล่องเลย
พระ
อีหยังนี่แม่
ของทาตาหน้าลูกสาวเพิ่นนะ
โอ้ <laughs> อ่าพี่น้องนุ่งอีหยังเอ้ยแม่เข็มขัดได้นี่งามแท้เดี๋ยวแกะเบิ่งก่อน
เออ เออ เออ
ป้าตื่นเต้นตลอดเลยพี่น้องเอ้ยเต็มกล่องเลยจักสิมีอีหยังแน่เนาะเอ้ยเนาะมาลุ้นนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่านี่แม่
อื
เข็มขัดเปิดให้พี่น้อง
ม
เอฟ ซี เบิ่งก่อน
อืมอืม
พี่น้องนี่
<laughs>
เข็มขัดนี่แม่เอามาคัดอันแพรนี่
โอ้ยโตเกียวเอาเบิ่งกันใส่กับบ่คักมึงงาม
<laughs> งามเลยพี่น้องนี่นี่ส่วนหลายบ่ค่อยเห็นเนาะเห็นแต่แบบอันเขาเจ้าติด
<laughs>
งามอีหลีอันนี้ แกะเบิ่งอันนี้ก่อน แล้วก็มีวิตามินอันนี้เนาะไว้ทาผิวอืมแล้วก็มีอันนี้นำพรพรทาเนาะพี่น้อง ตัวนี้อย่างคักได้น้องโตเกียวเคยใช้เนาะตัวนี้ แบบเป็นแตกเป็นเนื้อน้ำนมคักขนาดอย่างเนาะอันนี้ว่าเป็นกวดแก้วได้อันนี้ไหมเอ้ย
อืมบ่อนลูกสาวเพิ่นเคย้ฮู้ลูกสาวเพิ่นเคยใช้นี่
โอ อันนี้เป็นแนวทาผมเนาะเป็นแนวทาผมแบบเวลาสระผมมาทำกับทานี่นะพี่น้องอ่ะต่อไปเลยวันนี้แม่ไม่ยังอ่ะนะ
เอาเจ้าเจ้าแกะ
เพิ่นเทเป็นถงเป็นถงมากค่ะขนาดเลยพี่น้องเลยแบบให้มาแกะเอาค่ะนะมาลุ้น้เอา
โอ ยคนละเอียดแต่แท้แม่โตเกียวนี่
ว้าสองชั้นเลยพี่น้องเอ้ยนี่สองชั้นเบิ่งแกะอีกก่อน แน่นหนาขนาดเลย โอ้ อันนี้ก็สิเป็นแม่
หือ
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
อื
นี
มอื่มอืม
หอมค่ะขนาดเลยพี่น้อง
อ
นี่เพิ่นเคยฝากืมาให้แล้วเนาะหอมค่ะขนาดแบบนี้ค่ะ
ม
หอม แบบนี้ก็แห้งหอมเลยแม่เอ้ย นี่
อืมอืม
มีแต่แบบหอมๆเลยเพิ่นฝากมาให้สามซองป้า หอมค่ะขนาดตัวนี้ใส่คักพี่น้องเอ้ยดีใจขนาดเลย <laughs> น้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะอันนี้เนาะแม่เปิดต่อแม่อย่างน้อนี่ มีให้ลุ้นตลอดเลย อืม <laughs> มีร้อนน้ำห่อหนึ่ง
อืมอืม
โอ้ อันนี้เป็นน้ำปลาพี่น้องนี่ น้ำปลาเนาะ เพิ่นเห็นในคลิปมาจากแม่ที่ว่าน้ำปลาเบิดนะแม่
โอ้ย <laughs>
โอ้ย พอได้กินอยู่พี่น้องน้ำปลาเนาะแต่ว่าเพิ่นยังฝากมาให้อีกอยู่จังใดก็
เออ เออ
ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ
ซื้อ โตเกียวก็ซื้อมาได้ซื้อมากระตุกยางมันง่ายนึงบาดมันเบิดผัดจับใส่เบิดผัดโอ้ยพอดีเห็นอยู่ในคลิปแม่เพิ่นว่าโอ้ยน้ำป่าเพิ่นแล้วไปฮ้อนใจน้ำลูกบาดนี่แม่น
แม่น โอ้น้ำปลาแบบใหม่ได้แม่
เออเออแบบให้นี่ซีมเบิ่ง
น้ำปลา น้ำปลาแท้ สองกวดผู้ใด
อ
แล้วก็มีอันน้ำปลาหอยเป๋าฮื้อนี่อีกสองกวดถูกป่ะตัว
ื ม
ไปเอาต่อไปเลย โอ้ต่อมาก็เป็นหมี่พี่น้อง หมี่หอยลายเนาะหมี่หอยลายแบบแห้งแบบนี้แซ่บคือกันเนาะ
อืม
อันนี้อย่างโอ้ยหมี่อีกแล้วพี่น้องเป็นหมี่แกงเขียวหวานแบบนี้ยังคัก
อื ม
มาม่าแกงเขียวหวานไก่เนาะคือสีแซ่บตัวนี้ คือสีแซ่บคัก
เพิ่นหูใจลูกสาวเพิ่นได้กระแซบเออลูกสาวมักหมดนี่หูใจลูกเพิ่นแท้
โอ้ยอันนี้พี่น้องเอ้ย สุเฮามักจ้ำกินตอนเช้าเลยเนาะหรือว่าอันเวลาที่แบบบ่มีแจ่วบักเผ็ดเฮาก็สิเอานี่น้ำพริกแมงดาเนาะแซ่บแห้งตัวนี้ค่ะเป็นแบบผงๆค่ะเนาะแม่
ๆเออ เออ อืม
บ่เผ็ดแห้งก็แซ่บตัวนี้
อันนี้มันอย่างในโลกนี่ อันนี้นะ
โอ้ย <laughs> พี่น้อง <laughs> อันนี้อีกแล้วทุกคนเคยฝากให้ตอนนั้นเนาะนี่เป็นโลชั่นโลชั่นอันดอกจำปาเนาะกับอันดอกกุหลาบหอมหอมแดนี่ค่ะเป็นโลชั่นเนาะน้องเนาะโอ้ยหนุ่มบ่ได้เข้านำ <laughs> หอมคักพี่น้องเพิ่นเคยฝากมาให้เนาะ ป้าโตค่ะอีหลีอย่างเนาะอันนี้ ป้าเพิ่นห่อแบบ ห่อคักแหน่แม่ยันแตกค่ะแม่
อืมมาไก่เฮ้ โยนพุ่นโยนพี่เก็ตค่ะบ่ฮอก็แตกอะไรล่ะ
อื มอย่างเนาะอันนี้ อ่านเบิ่งก่อนเนาะ โอ้เป็นอันสเปรย์ฉีดผมเนาะสูตรบำรุงผมเสียพี่น้องอันนี้นี่
อ
คักและนี่เป็นขืองอัน
มอืม
ยี่ห้อนี้เนาะยี่ห้อเดียวกันกับโลชั่นเลยตัวนี้บ่เคยใช้จักเทื่อเนาะพี่น้องตัวนี้กะเดี๋ยวสิมาลองใช้เบิ่งเนาะ <laughs>
อืม อืม
โอ้มีอีกแล้วพี่น้องมีหลายขนาดเลย
อืมอืม
มีอีกอันนี้กะมาแม่อันนี้มีมีอีก นี่มีอีกแล้วพี่น้อง มีหอยลายผัดสาเนาะ ป้าแม่
อืมขนมอันนี้
ขนมอันนี้ให้สิเป็นตาแซ่บแท้
จะจะเคยกินหรือเปล่าลูกอันนี้
คือเพิ่นเคยฝากมาให้บ่หนงตอนน่ะ อืมคือเคยกินแล้วเทื่อหนึ่งอันนี้ลูกเต๋าไส้หวาน
เออเคยกินเท่าหนึ่งเนาะ
อืมเป็นตาแซ่บพี่น้องขนมอันนี้เบิ่งเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่เนาะอ่า
เออเออ
เป็นตาสีแซ่บ
เสื้อผ้าค่ะตัวนี้
โอ้ตัวนี้เป็นเสื้อผ้าเนาะแต่ว่าเพิ่นอันฝากมาให้แม่ไปแจกเนาะพี่น้อง
อืม อืมเบิ่งก่อน
อืมเป็นเสื้อผ้านักเรียนนะแม่
เออ
อ้าว แม่นที่เพิ่นฝากมาให้ครอบครัวที่ว่าบ่มีเสื้อผ้านักเรียนใส่นะพี่น้อง
อันตัวใดใส่ได้ก็ใส่เออ
ที่ว่าแม่ฮ้างลูกสองหั้นนะ
เออ
ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ว่าอันสิฝากเสื้อนักเรียนมาให้เนาะ
เออ เออ
นักเรียนที่ว่าแม่ฮ้างลูกสองบ่มีเงินซื้อเสื้อผ้าให้ลูกหั้นนะแม่
อืมอืม
นี่ นี่มีอัน ชุดนักเรียนเนาะแกะออกมาเบิ่งนะแม่
อืม ตั้งลงนี่
แกะออกมาเบิ่งก่อนสิแม่นคือเฮาเว้าบ่เนาะ แต่ว่าเห็นสีขาวๆคือแม่นแหละ อืมนี่
อื
แม่นแล้วเนาะพี่น้องนี่เป็นเสื้อนักเรียนเด็กน้อย
มอืมอืม
อย่าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเลย อ้าแม่หลายโตแท้แม่จับเบิ่งดูค่ะ
โอ้อันบ่อนหางลูกสองนะพอดีพอดีเลยก็
อืมเป็นเสื้อผ้านักเรียนของเด็กน้อยพี่น้อง
เออ อืม
ตาแพงแท้แม่นี่เนาะเออ
อืม
เด็กน้อยแล้วก็สิมีเสื้อผ้านักเรียนใส่แล้วบาดนี้
อืม
ดีใจนะแม่เนาะดีใจแทนเด็กน้อยเนาะอ่านสองสาม
อืมอืม
สี่ มีกระโปรงนำด้วยแม่
อืม
ป้าเป็นกระโปรงนำ หนึ่งโตสองโตสามโตสี่โตห้าโต หกโต เจ็ดโต โอ้มีเจ็ดโตมีของผู้ใหญ่สองโต
เจ็ดชุด
อืม
ละ
โอ้หลายได้ไหมเอ้ยนี่กะนี่
อืม
อืม
จะ หมู่มีนางน้อยนั่นแน่หมู่มันก็มีเออ
เนาะ พี่น้องเขาค่ะเนาะเห็นมาหุ่มอยู่นะพี่น้อง
เออพี่น้องเขาหั่นแหละ อืม
อ่าเด็กน้อยสิได้สุดนักเรียนใส่แล้วบัดนี้น้องโตเกียวก็ดีใจเนาะพี่น้อง
ไปแจกให้ อืมอืม
เออคักอีหลีแม่อันนี้นะ
อืม
เด็กน้อยสิมีเสื้อผ้านักเรียนใส่ละ อันนี้ก็สิเป็นเสื้อผ้าเนาะพี่น้องนี่
เออไปแล้วจะแกะเบิ่งแกะเป็นอืมอืม
ไปแล้วจังแกะเนาะ เอาไว้ไปมัดเวลาเอาไปแจกเนาะ
อืม
เอาใส่ไว้คือเก่าอันนี้อันนี้แม่เบิดแล้วบ่แม่
อืมนั่นแล้ว
มาวันนี้น้องโตเกียวกะสิมาอันแต่งมักไม้เกาอย่างต่อกันเลยเนาะ
อืม
ยังบ่เบิดเนาะพี่น้องคิดว่าเบิดแล้วนี่ในถุงเนาะนี่
โอ้ยันได้มาเออแซ่บแล้วอันนี้
ยังมีอีก เม็ดผักเม็ดฝักทอง
พอดี อืม
ไปไหว้ พระ พรหมที่จังหวัดโอ้ เดี๋ยวอ่านมาก่อนเนาะพี่น้องเพิ่นเขียนมาให้พร้อม เม็ดอัน หยังก็แม่ฟักทองเนาะหรือว่ามักอึบ้านเฮาหั่นล่ะพี่น้อง
เออ เออเออ
เด้อ เม็ดฟักทองได้มาจาก ไปไหว้ศาลพระพรหม ที่จังหวัดสิงห์บุรี นำไปปลูกเป็นสิริมงคล โอ้แม่
พอดีเขาปลูกเดือนหกนี่เลยนี่ผลมาเออเออ
เพิ่นเอามาแต่วัด ปลูกเพื่อเป็นปลูกเพื่อเป็นอันสิริมงคลเนาะแต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าหน่วยสิเป็นแนวใดเนาะแม่เนาะ
เออได้
อ่ะเราจะปลูกเบิ่งแม่เอ่ยสิเป็นแนวใดกะ
เออหน่วยเป็นอะไรจังจังสิถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง <laughs> หน่วยเป็นอะไรเป็นก้อนเดือน หกนี่ก็ปลูกแล้วฝนตก
เดือนหกเนาะพอดีปลูกเธอฮอดแบบ
อืมอืม
ยามปลูกยามฝังพอดีเลย พอดีแหละไปซื้อต้นไม้มาปลูกพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีซองอีกเนาะนี่ มีซองอีกพี่น้อง มีแกะอุดก่อน โอ้แม่ นี่มีเงินเด้อห้าร้อยบาทพี่น้องนี่
อืมอืม
นี่บ่มีแล้วเด้อนี่ห้าร้อยบาทเนาะเป็นเพิ่นฝากเป็นน้ำใจเนาะพี่น้องว่าอ่าเป็นค่าเครื่องไปเอาเครื่องหั่นแหละจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่ทางฝั่งไทยเพิ่นหลายๆเด้อที่เพิ่นเอ็นดูแล้วก็เมตตาครอบครัวสาวลาวเซโน Family เนาะเป็นจังใดแม่มื้อนี้
โอ้ยดีใจ
<laughs> ดีใจด้วยเนาะ
เออ
ดีใจที่ว่ามีคุณแม่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากเครื่องฝากของมาให้เฮาเนาะพี่น้อง
เออ
เครื่องของบางอย่างก็เฮาก็ยังแบบบ่เคยเห็นน่ะนะคืออันนี้ก็ยังแบบเห็นแต่ในทีวีเนาะบ่เห็นบ้านเฮาคือบ่ค่อยมีเนาะแม่เนาะหรือว่าเฮาบ่เห็นบ่วะ นี่นะ
แล้วเราบ่เคยใช้เราก็บ่จักเนาะเออ
เข็มขัดนี่คักๆนี่เบิ่งเฮาสิลองคัดเบิ่งแม่เอา
อืมอืม
คัดแนวใดเอ้ยแนวนี้ พอดีคัดอันนี้เลยพี่น้องเอ้ยนี่ คัด
เออคัดแท้คักแล้ว
แพรนี่
เออ
เป็นสีเขียวแบบเป็นหมกงามขนาดเลยเออนี่แม่
อืม
พอดีเลย <laughs> มาบัดนี้เราก็สิมาแต่งอันนี้เลยบัดนี้พี่น้อง มังหุ่งก็เป็นมังหุ่งที่เราเก็บมาจากสวนเนาะมังหุ่งปลูกเองนะแม่
อืม
แล้วก็มีมะกล้วย
ยามนี้เราบ่สุกบ่ได้สุกสุกยามนี้
มันบ่สุกเนาะ
อืม
เอาอันนี้ลงหลุมบ่แม่
อืมเอาเอาเอามากล้วยแล้วใส่เถิงลงเอามาหุ้งลงลูก
เนาะอย่ามันนั่นเนาะ
อืมกล้วยเนี่ยมันอ่อน
เอามะกล้วยก็มาอันมะพร้าวอันนี้พี่น้องมะพร้าวก็ซื้อมาในหมู่บ้านนะแม่
มะพร้าว เออ อืม
ลูกละยี่สิบบาทเออเอาขึ้นเทิงนี้เนาะแบบนี้
อืม
สองสาม สี่มาแล้วอ้าวแม่เขาว่าสิเอาน้ำกวดน้อยใส่น้ำ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกหมากแอปเปิ้ลเนาะพี่น้อง เจ็ดหมากเกี้ยงนี่ แปดหมากยมคนนิยมชมชอบนะแม่
อืม
แปดหมากยมนี่ เก้าหมากองุ่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่พอดีเก้าอย่างเลยแม่เอาอันต่อไปเลยบัดนี้ ขั้นอันซื้อตัวสำเร็จรูปนะพี่น้องราคากะหกสิบพันเนาะถ้าเราซื้อแบบนี้เรากะประหยัดงบไปอีกเนาะแม่
อืม
มันบ่แพงเราซื้อหมักไม้เบิดสี่สิบพันหนึ่งไง
อืม
แต่ว่าได้สองอันนะนะคันเราซื้อสำเร็จแหละคันสองอันก็แสนเศร้าพู้นแหละ
โอ้เฮ็ดแนวนี้ละมัน
อืม
มัน
เฮ็ดเดี๋ยวนี้นะมันอันนั้นกลัวมันถือกลัว
มันถูกเด้เออ
มาว้าตัวมะพร้าวกับผู้ดีผู้ดีเลย
อันนี้โตเกียวก็ได้เวลาอยู่ก็พอดีซื้อมาจัดเอา
แม่นซื้อมาเฮ็ดเอาพี่น้องเลยข้าวมะกล้วยหวีนี่งามๆเลยใส่ลงไปเนาะมะกล้วยแอปเปิ้ลพี่น้องเอ้ยองุ่นมะเกี้ยงโอ้พอดีงามเลยพอดีเอาน้ำมาซีนเนาะแม่เนาะ
โอ้อาจจะจะเอาเอามากเอาใช่
อันแม่เพิ่นว่าว่ามะเกี้ยงบ่อยากให้ใส่ในฮับโซกเนาะพี่น้องน้องโตเกียวเพิ่นว่าบ่ฮู้หั้นนะก็เลยซื้อมาย่าเนาะเอามะไม้อันอื่นมาตื้มใส่เป็นมะขามเนาะแม่เนาะ
อืม อืมเอาเป็นมะขามมีอยู่
มะขามก็ได้มาอันไปแล้วจังซีนตามหลังอันนี้ตอนนี้เฮาก็แต่งเรียบร้อยเนาะพี่น้องนี่เฮาอาจจะเอาน้ำตุกน้อยมาตื้มใส่อีกเนาะแม่เนาะ
อืม
ตื้มใส่เพื่อแบบความเป็นสิริมงคลน่ะนะนี่แต่งเรียบร้อยสองขันพี่น้องเฮาก็สิเตรียมตัวไปวัดกันเลยอ่ะแม่
แม่ก็ขอขอบคุณคุณแม่ฝั่งไทยเด้อภาคเครื่องมาสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเชโนสองสองอันโตเกียวแม่ขอขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆให้เพิ่นมีความสุขหลายๆมีความรุ่งเรืองเจริญเด้อให้อายุมั่นขวัญยืนโรคภัยให้ห่างไกลๆเด้อสาธุ
น้องโตเกียวก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นอีกครั้งเนาะขอให้เพิ่นนอนเว้นได้เงินพันนอนฝันได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนมือได้แก้วมณีโคตรโรคภัยอย่าให้มาใกล้เด้อต่อไปก็ขอให้แต่มีโชคมีลาภขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อคุณแม่ทางฝั่งไทยกินยาได้บกจกยาได้ลงเงินทองเต็มถุงเต็มไถ่เด้อพ่อแม่พี่น้องตอนนี้น้องโตเกียวก็มาฮอดวัดฮอดวาแล้วเนาะตอนนี้ก็สิให้แม่เพิ่นเป็นคนเฮ็ดก่อนรับโชคเนาะน้องโตเกียวแล้วเฮ็ดตามหลังพี่น้องนี่ก็เป็นขันห้าเนาะแล้วก็มักไม้เก้าอย่างที่เราเตรียมแล้วก็ใส่น้ำพร้อมแล้วสิเอาเงินใส่ขันห้าก่อนเนาะลืมลืมใส่เพราะว่าให้แม่ไปเฮ็ดก่อนนี่ใส่ลงไปเอาเทียนเต็งมันนั่นแล้วหนึ่ง
ปะกัมปติ เยชิตังปาติตังตุมังคิปะเมวะสเมนสันโตสัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนาลาโสญาธามณีโสติลาโสญาตาสัพพิติโยนิวัจจันตุ สัพพะโลโควินาศสันตุมาเตภาวันตชีวิตังยาวานิพานัง สานังคัจฉามิตุติยามปีธัมมังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวานิพานังสานังคัจฉามิตุติยามปีสังฆังอายุวัตนังเตชีวิตัง ยาวานิพานังสานังคัจฉามิตติยามปีพุทธังอายุวัตนังมังมโนกัมมังกานิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวา นาลพันธเตปทักขิเนสัพพะพุทธานุภาเวนัสสัพพะธัมมานุภาเวนัสสัพ ตุติยามปีพุทธังอายุวัตนัง เตสิวิตังยาวานิพานัง จานังคัจฉามิตุติยามปีธัมมังอายุวัตนังเตสิวิตัง ยาวานิพานังสานังคัจฉามิตุติยามปีสังฆังอายุวัตนัง เตสิวิตังยาวานิพานังสานังคัจฉามิตติยามปีพุทธังอายุวัตนังเตสิวิตัง ยาวานิพานังสานังคัจฉามิตติยามปีธัมมังอายุวัตนังเตสิวิตังยาวานิพานังสานังคัจฉามิตติยามปีสังฆังตุอนุตตโรปุริสาธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสนัง พุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวานะได้ความไข่ไหลมีละบาด ให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาเด้อปีใหม่แล้วก็ดี ให้เจริญพรเจริญพรเด้อขอให้เจริญพร มีความสุขความจำเริญให้ออกเด้อมีสุขมีชัยออกมาแล้วก็ สุขให้มาให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่เย็นเป็นสุขนะความคิดให้ได้มีห้ากวาดมีห้ากวาดมีห้ากวาดมี
อ๋อคือ
ห้ากวาดมีห้ากวาดมีดีกวาดเข้าดีขึ้นขึ้นดีกวาดเข้าดีกวาดเข้า
หมายคือ
ดีกวาดเข้ามาเยอะกับขวัญวันนอนของในตู้ก็ให้ได้สู่ขวัญหอมตอมขวัญไว้ เข้าขวัญอ่อนขวัญม่วนยอมและเข้าขวัญวันนอนสิให้มาอยู่น้ำเนื้อน้ำกายน้ำตนโตน้ำกวาดมีห้ากวาดนี้ห้ากวาดนี้ห้ากวาดนี้ดีกวาดเข้าดีกวาดเข้าดีกวาดเข้า ดีกวาดเข้ามาเยอะกับขวัญวันนอนของ นาง นางเขียวหวานแสงแก้วเจริญนางเขียวหวานแก้วเจริญลูก เอาขวัญเงินน้อยกับนางเขียวหวานตะวันไปกับมาทางนี้เด้อมาผู้เก้างำคำออมและเก้าหอยอ้อมขวัญม้อยยอมแล้ว ผู้แขนเบื้องซ้ายให้ขวัญมาผู้แขนเบื้องขวาให้ขวัญอยู่ให้เจ้าหมั่นปานก้อนหินแลเจ้าแข็งปานก้อนหินลาดใหญ่เพียงโตจะได้หักเพียงรักอย่าได้คนอย่าได้มนเสมอโต
สบายดี ตอนนี้เราก็มาแต่วัดไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ รู้สึกโล่งอกโล่งใจสบายใจ
แม่น ก็แม่แม่ว่าเพิ่นก็ได้ไปเบิ่งคนจกดินอยู่ในบ้าน เพราะว่าเราจะเอาดินเข้าเรือนเนาะพี่น้อง
แม่นแล้ว
เราก็สิมาชิมขนมให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะขนมเป็นตาแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย เนาะโซนหึ
โอ้
เป็นตาแซ่บแฮงแล้วจังกินโซน
ใส่ถั่วเหลืองเลยนี่
เป็นไส้ถั่วเหลืองเนาะใส่อัน ลูกเต๋าไส้หวาน
เป็นลูกเต๋า
อืม
กินกับ
โอ้เป็นตาแซ่บ
อัน อิหยังเกาะที่เพิ่นกินกับกาแฟนะ
เออ น่าจะแม่นเนาะซีมึงเพราะเป็นตาแซ่บนะแบบคือขนมปังแบบแหมๆนะพี่น้อง
ตอนเช้าเนาะ อืม
อืม
หอม
อืม ใส่ถั่วเหลืองเน้นๆเลย
แม่นแล้ว
อืม
หวาน
ใส่หลายขนาดเลย แซ่บไม่ลงเนาะ
แบบ
อืมแบบ เอาไปปิ้งอีกก็ได้นะ แบบแหมๆค่ะพี่น้อง
เอาไว้ให้บ่าวอ้ายกินตอนเช้าเนาะ
แม่กินกับอันโอวัลตินแบบอ้ายไปกินกับโอวัลตินตอนเช้ามาพี่ลูกมาพี่
กินนำกัน ตอนนี้อันบ่าวอ้ายเพิ่นก็สิเตรียมตัวลงมาเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว แซ่บน้ำส่วน ติดใจมันหวานลูกอย่ากินหลายลูกหืม
แซ่บหลายมื้อนี้
แซ่บเนาะ
อืม
กินกับโอวัลตินเข้ากันเลยแหละนี่ อืม
ยอด
ใส่ถุงไว้ก่อน สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโตเกียว และขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่บ่กดข้ามโฆษณาช่องสาวลาวเซโน Family เด้อ สบายดี บ๊ายบาย วันนี้ลูกวันนี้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  บ๊ายบาย <laughs>